สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ B-Drive รู้จริงเรื่องรถกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ยังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจเหมือนเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรถดีรถเด่นครับรถมือ2ที่น่าใช้ไปดูซิว่าตอนนี้เทรนด์ในตลาดความนิยมในตลาดเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็ไปหาผู้ประกอบการที่มีเรื่องของชื่อเสียงการรับประกันต่างๆมาให้รวมไปถึงเอารถสวยๆคัดรถแบบที่ภาษานักเลงรถมือ2เขาบอกกริบกริบเลยเอามาให้ดูกันนะครับจะได้เป็นทางเลือกสำหรับหลายๆคนนะครับแล้วก็ในช่วงของขับขี่ปลอดภัยครับสัปดาห์นี้ยังเน้นกันอยู่ในเรื่องของ ความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ใช้ยังไงให้มันถูกต้องมันจะได้ปกป้องตัวเราเองเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งและถ้าตีเป็นมูลค่านี่ก็ราคาไม่น้อยนะครับในรถ1คันเนี่ยอุปกรณ์ระบบความปลอดภัยต่างๆนั้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ B-Test นะครับ ลองรถใหม่นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ที่น่าสนใจหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้เนี่ยก็จะมี โอกาสได้เอามาทดสอบทดลองให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วลองกันแบบใช้จริงๆนะครับเห็นสภาพการใช้งานจริงเอาทั้งเรื่องของสมรรถนะด้วยความสะดวกสบายด้วยความคุ้มค่าด้วยเรียกว่าครบในทุกมิตินะครับส่วนอัปเดตครับวันนี้นะครับมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์มาให้ได้เราเกาะติดนะครับตามความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กันว่าใครเขาทำที่ไหนอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องราวของ B-Drive รู้จริงเรื่องรถสัปดาห์นี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ ตามที่สัญญาครับน้องแมว
ค่ะ
สัปดาห์นี้พามาดู Eco Car บ้าง
ดีค่ะ
นะครับเพราะว่าเราดูรถกระบะไปแล้วดู City Car ที่เป็นพิมพ์นิยมไปแล้ว
อืม
วันนี้ถึงคิวของ Eco Car บ้าง
ค่ะ Eco Car เนี่ยเครื่องยนต์เขาต้องประมาณเท่าไหร่คะพี่บอม
คือเครื่องยนต์เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าตอนที่เกิดโครงการ
ค่ะ
Eco Car เนี่ยรัฐบาลเขากำหนดว่า 1 ต้องมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตร
ค่ะ
เพราะนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับเกณฑ์ที่รัฐบาลตั้งไว้เนี่ยโดยส่วนมากผู้ผลิตก็จะมีเครื่องยนต์ขนาด
อืม
1.2 หรือ 1.3 ลิตรโดยประมาณนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดที่รัฐบาลเรียกร้องไว้ก็คือว่าเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ อืม
รถ Eco Car จะต้องมีถุงลมนิรภัย
อ๋อ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ใช่คือต้อง
ไม่ใช่ว่าเล็กๆค่ะ
มี safety belt มีถุงลมนิรภัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าคนที่ซื้อไปใช้เนี่ย
อืม
ได้ทั้งเรื่องประหยัดน้ำมันแล้วก็ยังได้เรื่องความปลอดภัยด้วย
ค่ะ ไม่ใช่ว่าขับเล็กๆแล้วไม่ปลอดภัยก็ปลอดภัยเหมือนกัน แล้วค่าเฉลี่ยน้ำมันอย่างที่พี่บอมบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรแล้ววิ่งจริงๆเนี่ยได้ประมาณใกล้เปล่าคะ
ถูกต้อง 20 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ คือขึ้นอยู่กับรถติด
อ๋อถ้ารถติด
จากที่พี่เคยลองอ่ะถ้าเกิดว่าเราขับกันในกรุงเทพเนาะถ้าเกิดว่ารถติดๆเนี่ยจริงๆก็อยู่ประมาณสัก10กว่าๆ
ค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ
15 16 17ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าขับออกต่างจังหวัดความเร็วคงที่
อืม ค่ะ
100 110อย่างเงี้ยอาจจะได้ถึง22 23นะ
โอ้โฮแล้วรถไซส์เล็ก
เออ
Eco Car แบบนี้ขับต่างจังหวัดใช้งานมันต่างกับรถปกติทั่วไปยังไงบ้างขับไปไกลๆได้ไหมคะแบบนี้
ได้แต่เราต้องรู้จักสมรรถนะมันก่อน
ค่ะ
ที่บอกว่าพี่บอกว่าได้คือถ้าเราขับรถคันใหญ่ๆนะเราก็ไม่เครียดเราก็ขับด้วยความเร็วสูงๆได้แต่ถ้าเราขับด้วย
อืมค่ะ
Eco Car เราต้องนึกไว้เสมอว่าเราขับรถที่มีข้อจำกัด
ค่ะ
เราแค่จุดประสงค์ของรถเนี่ยประหยัดน้ำมันปลอดภัยเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
อืม ค่ะ
เราก็ขับสักความเร็วเฉลี่ย110 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนี้บางคนเนี่ยไปเข้าใจผิด
อ๋อ ค่ะ
เพราะสมรรถนะของมันเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเครื่อง 1,200 ก็จริงแต่ขับเร็วๆ140
ค่ะ
150ก็ได้นะแต่ว่าถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยต้องใช้ทักษะของผู้ขับขี่สูงละ
อืมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าขับบ้านเราเร็วขนาดนั้นตำรวจจับค่ะ มีใบสั่งตามมาแน่นอนนะคะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้พี่เลือกมาเนี่ยมี2คันนี้คือซ้ายมือของน้องแมวนี่เป็น
แตนยาริส
อันคุ้นเคย
ใช่ค่ะเพราะว่ารถคันแรกสมัยหลายปีก่อนแล้วเนี่ยใช้ Yaris แต่ตอนนั้นเป็นเครื่อง
แต่น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะ
1,500 ใช่
1,500 เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
รุ่นแรก <chuckles> ค่ะ
นี่ก็เป็น Toyota Yaris นะครับโฉมต้องบอกว่าเป็นโฉมปัจจุบันละ
สวยอะค่ะเออ
คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรถปี 2014 ใหม่นะ
อืมใหม่มาก
เพิ่งจะ 2ปียังไม่3 ปีเต็ม
2ปีที่แล้วเองค่ะ
ราคารถใหม่ป้ายแดงเนี่ย มีตั้งแต่ 400,000 กลางๆไปจนถึง 600,000 กว่าบาท
ค่ะ อืม
คันนี้เนี่ยพี่สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 600,000 กว่าบาทน่าจะเป็นตัวท็อป
เป็นตัวท็อป 600,000 กว่าบาท
เพราะว่าออปชั่นเขาค่อนข้างจะครบค่ะมีทั้งแอร์แบ็กกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของปุ่มกดสตาร์ทเมื่อกี้แอบเข้าไปดูมี
ค่ะอ๋อ ค่ะ อืม Push Start
push start ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็กุญแจก็เป็น keyless พกใส่กระเป๋าสามารถเปิดเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
ป้ายแดง 600,000 กว่าบาทรถผ่านไปแค่สักประมาณ2ปีตอนนี้
เหลือเท่าไหร่คะ
400,000 กว่าบาทเอง
400,000กว่าบาทเองโอ้โฮ
ใช่ ถูกลงไปต้อง 200,000
อันนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากสภาพนะคะใหม่มากเนาะล้อเลอะอะไรต่างๆสภาพดีมากเหมือนแบบเพิ่งออกมาเลยอะ
เป็น ต้องบอกว่าเป็นข้อดี
ค่ะ
พอเป็นรถที่เป็นรถพิมพ์นิยมอย่าง Toyota เนี่ย
ค่ะ
ก็มีรถที่ให้เลือกได้เยอะพอเลือกได้เยอะปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะหาสภาพสวยๆได้
อื ม ค่ะ
คันนี้เนี่ยโอ้โหมีทั้งระบบแอร์ดิจิตอลล้อที่เห็นเป็นล้อแม็กเรียกว่ามีครบหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ คุณอยากได้รถตัวท็อปๆใน Eco Car ก็คือรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย
ใช่แล้วที่สำคัญอย่างที่พี่บอกเขาใช้มาแค่2ปีเอง
ค่ะ
เราประหยัดลงไปต้อง 200,000 200,000 กว่าบาท
แล้วก็แบรนด์ Toyota เนาะ
ซ่อมถูกเราคุยกันมาตลอดซ่อมถูกมากนะครับหลักร้อยหลักพันเท่านั้นเอง
Maintenance ถูกมาก <chuckles> ค่ะ แล้วมาดูฝ่ายน้ำเงินกันบ้างแล้วกัน
ฝ่ายน้ำเงินเลยเหรอ
ฝั่ง <chuckles> ฝั่งนี้ฝ่ายแดงฝั่งนู้นฝ่ายน้ำเงิน
ฝั่งนี้ฝ่ายแดงฝั่งนี้ฝ่ายน้ำเงิน
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็น รถที่หลายๆคนบอกว่าเรียกว่าเป็นมินิ
อา
แต่เป็นมินิสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้ก็เป็นรถปี
อืม
2014 เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เครื่องยนต์เท่ากัน 1.2 ลิตรนะครับราคาของ Suzuki Swift เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตอนเขาออกป้ายแดงมาเนี่ยนะครับมันมีราคาตั้งแต่ 400,000 ต้นๆ
ค่ะ
ไปจนถึงประมาณ 600,000 บาท
อืม
คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นออปชั่นที่ไม่ได้ท็อปมาก
ค่ะ
นะครับเป็นรุ่นที่ อยู่เกรดกลางๆมีแอร์แบ็กนะครับเป็นเบาะผ้ามีกระจกไฟฟ้ามีกุญแจรีโมทื
กลางๆ อ ม
ราคาคันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 400,000 กลางๆ
400,000กลางๆในมือหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอเป็นมือสองแล้วเหลือเท่าไรคะ
ไม่ถึง 400,000 บาท
ไม่ถึง400,000บาท
300,000 ปลายๆเท่านั้นเอง
300,000 ปลายๆนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าขับบนท้องถนนเยอะนะคะ
เยอะ
สาวๆเอาไปแต่งติดสติ๊กเกอร์ตอนแรกๆแบบเห็นแบบ
มุมิมุมิ
เฮ้ยนึกว่ามินิใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม แล้วมองไกลๆนี่บางคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นรถมินิหรือเปล่าเขาก็จะมีสไตล์การแต่งของเขา
อืม ค่ะ
แล้วเงื่อนไขคือต้องบอกว่าเงื่อนไขของ2คันนี้ รถปีเดียวกันแต่น้องแมวสังเกตไหมครับว่าราคาต่างกันอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
60,000-70,000 บาท
ใช่ก็ประมาณครึ่งแสนนิดๆเลยอะ
เนี่ยเป็นจุดที่แตกต่างอย่างเช่นรถที่ได้รับความนิยมในตลาด
อ
กับรถืที่อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมคือเป็นเฉพาะกลุ่มไม่ใช่รถไม่ดีนะแต่ว่ามีคนชื่นชมใช้เฉพาะกลุ่มกับรถที่มียอดขายเยอะๆอยู่ในตลาดมันก็มีส่วนทำให้ราคาเนี่ยมันแตกต่างกัน
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันก็ส่งผลไปถึงเรื่องของ การผ่อนชำระ
อ๋อ
คือถ้าเราอยากสมมติว่าอยากจะซื้อคันนี้นะครับ ในราคา 400,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ตัวเลขดาวอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาท 30,000 บาทวางเงินดาว
ฮะ 20,000กว่าบาทดาวน์ได้แล้วเหรอคะ
แล้ว ได้ละดาวได้ 20,000 กว่าบาทดาวไปเลยแล้วก็48
โอ๊ย ค่ะ
เดือนเนี่ยผ่อนเดือนหนึ่งสักประมาณสักหมื่นนิดๆไม่เกิน 12,000 บาท
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าเราเพิ่มเงินดาวเพิ่มเข้าไป สัดส่วนในเรื่องของการผ่อน
คุณก็ผ่อนต่อเดือนสบายขึ้น
ก็สบายมากขึ้น
ค่ะ
กลับกันคืออย่างคันนี้เมื่อกี้อันนี้ดาว 20,000 กว่าบาทเอง
ค่ะ
อันนี้ต้องมี 30,000 ขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพิมพ์นิยมไงครับ
อ๋อ
มันเป็นรถที่ในตลาดมีค่อนข้างน้อย
อื
ทีนี้แต่พอเขาให้ดาวเยอะเขาก็เปิดโอกาสให้
ม ค่ะ
มีส่วนเรื่องของการผ่อนได้ถูกเพราะว่าราคาตั้งต้นมันถูก
ค่ะ
บางคนบอกว่าราคาถูกทำไมต้องผ่อนต้องดาวเยอะ
ค่ะ
ดาวเยอะเพราะว่ามันได้รับความนิยมน้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็มีเงินดาวเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในเมื่อราคามันถูกกว่าก็ผ่อนต่อเดือนก็ประมาณ
อืม ค่ะ
8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
อืมจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี้ยไม่ใช่คู่ต่อสู้กันเลยเมาต้องบอกแบบนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ
ครับ
รถนะคะที่ใช้งานแบบ <tsk> เขาเรียกว่า เล็กๆน่ารักๆแล้วก็ราคาแบบย่อมเยาวหน่อยเนี่ยมาว่าตัว
ครับ
Swift ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่นะคะ
ก็ พี่แนะนำว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีงบประมาณจำกัด
ค่ะ
คือพอมีงบประมาณจำกัดปุ๊บก็ดูรถที่มีขนาดย่อมเยาแต่ว่าเรื่องไซส์ของมันใช้งานได้นะครับแล้ว2คันนี้มีจุดเด่นเหมือนกันก็คือเป็นรถลักษณะที่เรียกว่าแฮชแบ็ก
ค่ะ อืม
คือเป็นท้ายตัด
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นรถท้ายตัดปุ๊บเนี่ยใช้งานในเมืองจอดง่ายขนสัมภาระง่าย
จอดตรงไหนก็ได้ค่ะ
character 2อย่างเหมือนกันเลยแต่ที่มันต่างกันมากก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
การซ่อมบำรุงดูแลรักษาในเรื่องของความนิยมอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ราคารถ2คันนี้แตกต่างกัน
อื ม ค่ะ แตกต่างกัน
รวมถึงออปชันที่เพิ่มมากขึ้นแต่ไงก็ตามเนี่ยในกลุ่มของ
ค่ะ
Eco Car ถือว่า เน้นการใช้งาน
ค่ะ
ใช้เงินไม่มาก
ใช้เงินไม่มากทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ
ก็ต้องมาเลือกแล้วล่ะว่าคุณเนี่ยชอบรถสไตล์ไหน ฟังก์ชันต่างๆที่คุณแบบ <tsk> อยากจะเพิ่มตังค์เข้าไปเนี่ยคุณได้ใช้หรือเปล่าอย่างที่พี่บอมสอนเอาไว้
ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวไปดูในรถกันดีไหมคะอยากไปชมด้านในรถแล้วจะพาไปชมด้านไหน
พี่ แอบเดาพิงข้างนี้ตลอดเลยต้องอยากดูคันนี้แน่ๆ
ใช่มันเป็นรถที่แบบเราเคยใช้ไงเราก็เลย
อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนอะไรไปมั่งเนาะ
มันเปลี่ยนยังไงบ้างใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูใน Yaris กันครับ
ดีค่ะ อุ๊ยพี่บอมขาถูกใจค่ะเข้ามานั่งในรถแล้วแบบก็มีความรู้สึกว่า
ถูกใจไหมครับ ต้อง
เขาก็มีการปรับเปลี่ยนให้สวยมากยิ่งขึ้น
พี่กำลังจะถามว่าคนที่เคยใช้
<chuckles>
Yaris มาก่อนเปลี่ยนไปเยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะเยอะค่ะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ตัวแบบ
คอนโซลด้านหน้า
คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนพลาสติกธรรมดาแต่ว่าอันนี้เขาก็แบบเป็น
มีหุ้มหนังมีอะไรเพิ่มรายละเอียดเนาะ
หุ้มหนังเดินตะเข็บใช่ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือ
อืม
ยังคงต้องบอกว่ายังคงรูปแบบการจัดวาง
ค่ะ
ที่เราเห็นได้เป็น pattern ของ
โตโยต้าเดินเข้ามานี่ก็คือโตโยต้าโตโยต้าเลยท่อนตรงกลางตรงนี้
Toyota ที่เป็นพิมพ์นิยมเนาะ เนี่ยท่อนนี้มีเป็นวิทยุระบบเครื่องเสียงอะไรข้างล่างลงมาเป็นแอร์นะครับอันนี้ก็เป็นดิจิตอลเพราะว่าอย่างที่บอก
ค่ะ แอ ร์ ค่ะ อืม
option มาเยอะคันนี้นะครับมีเจ้าช่องเสียบ
ค่ะ
ไฟใช้งานในรถ
ค่ะ
พวงมาลัยปรับเครื่องเสียงได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตรวัดในเรื่องของรายละเอียดการดีไซน์ต่างๆก็เป็น pattern ที่
อื ม
Toyota เขาทำมานานอยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้แบบ USB อะไรต่างๆก็ยังมีครบนะคะอ๋อจริงๆการที่คุณซื้อรถพิมพ์นิยมหรือว่าเป็นที่นิยมเนี่ยพี่บอมคะมันใช้งานง่ายเข้ามาปุ๊บคุณไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เลยรู้เลยว่า1
ใช่
2 3 4อะไรมันอยู่ตรงไหนเหมือนเดิม
มันเกิดความคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยเมาส์สังเกตเห็นว่าพี่บอมพามาดูทั้ง Swift แล้วก็ Toyota Yaris เนี่ยเขาเป็นสีขาวทั้งคู่ตอนนี้เขานิยมมากยังไงบ้างคะซื้อสีขาวต้องเพิ่มเงินแล้วจริงๆแล้วสีขาวเนี่ยเหมือนดูแลรักษายากนะคะ
อ๋อ คือต้องแยก2อย่างพี่ว่าสีขาวเนี่ยนิยมเพราะว่ามันเป็นสีที่ดูไม่เบื่อไหม
ค่ะ
เนาะ
อืมันดูสว่าง
คือเรามันดูสว่างแล้วเวลาเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันดูเมื่อไหร่ก็ มันจะอยู่กลางๆอ่ะไม่มีแบบโอ้โหแบบถ้าพวกสีสันจัดๆโอ้โหเราอาจจะชอบเดี๋ยวสักพักเราอาจจะเบื่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่งผลไปเรื่องของการซื้อขายด้วย
ค่ะ
รถสีขาวรถสีดำรถสีบรอนซ์เนี่ย
อืม ค่ะ
เวลาซื้อขายเปลี่ยนมือเนี่ยมันจะง่าย
เป็นสีที่แบบคนใช้กันเยอะ
ใช่ไม่ใช่ว่าขายได้ราคานะคะคือขายได้ราคาเป็นอีกเรื่องนึงแต่ซื้อขายได้ง่ายแม้ว่าใช้สีขาวอยู่แม้ว่าอยากขายรถเนี่ยมีโอกาสที่จะขายออกได้ง่ายกว่าคนที่ใช้รถสีเหลืองคนที่ใช้รถสีแดง
ๆค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> สีเหลืองสีแดงสีฟ้า
พวกนั้นต้องแบบมีเนื้อคู่จริงๆ
ค่ะ อื
นะครับ
ต้องเป็นคนแบบว่าเฉพาะกลุ่มที่ชอบสีนั้นๆจริงๆนะคะแล้ว
ถูกต้อง ทีนี้ วิธีดูแลรักษาที่แมวถาม
ค่ะ ค่ะ
บางคนถามว่าใช้รถสีขาวต้องทำยังไง
อืม
พี่แนะนำว่า 1หมั่นล้างรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝน
<chuckles> ค่ะ
เคยมีความรู้สึกไหมบางคนบอกหน้าฝน ล้างเดี๋ยวก็เปื้อนยังไม่ล้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นไหม
จริงๆเราจะบอกว่าแม้ว่าใช้รถสีขาวอยู่แล้วพอฝนตกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็แบบโอ๊ยรอให้มันหยุดตกแล้วค่อยไปล้างดีกว่า
ไม่ถูกต้อง
มันก็เลอะอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็เลอะซ้ำอีกอะพี่บอม
ไม่แต่ว่าคิดอย่างนี้น้องแมวคือถ้าเราใช้รถสีขาวอะสมมติว่าปกติเราล้างรถอาทิตย์ละครั้งแต่แมวบอกเอ้ยฝนตกบ่อยๆพี่งั้นเดี๋ยวสักสัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังตกอยู่อีกปัดไปอีก
เดือนละครั้ง2เดือนครั้ง
สมมุติพอเป็นเดือนละครั้งเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันสกปรกพวกเศษฝุ่นเศษทราย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตะกอนต่างๆเนี่ยมันเกาะอยู่ตามขอบประตูรถไอ้สีพื้นใหญ่ๆเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตามตะเข็บขอบกระจกเนี่ยตัวดี
อ๋อ อื ม
พวกนี้เราสังเกตได้ถ้าเป็นรถขาวๆที่ไม่ค่อยล้างไม่ค่อยดูแลเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันจะเป็นคราบสีเหลืองๆ
ค่ะ
หรือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปล้างรถแล้วไปเจอต้องบอกว่าที่ล้างรถบางที่ที่ไม่ได้มาตรฐานเนาะคือใช้น้ำยาไม่ถูกต้องหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยไม่สะอาดบางทีก็ทำให้รถเราเป็นรอยเป็นลายได้
อืม ค่ะ อืม
งั้นถ้าเกิดว่าเป็นรถสีขาวหรือรถสีดำพี่แนะนำว่าหมั่นล้างรถ
ค่ะ
อย่างน้อยก็สัก2สัปดาห์1ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆ6เดือนเนี่ยล้างใหญ่สักครั้งหนึ่งคำว่าล้างใหญ่ของพี่เนี่ยคือบางคนบอกโหต้องไปแบบล้างเป็นหมื่นไม่ใช่นะ
อืม ล้างขัดสีบ้าง
ล้างใหญ่ก็คือว่าล้างขัดสีบ้าง
ล้างห้องเครื่องบ้าง
ถูกคือล้างแบบว่าล้างให้มันเบ็ดเสร็จไปเลยแล้วรถเราคันเล็กแค่นี้
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
ใช้สตังค์ในการล้างไม่แพงมากหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำหมั่นทำสม่ำเสมออย่างเงี้ยสัก6 เดือนครั้งเนี่ยมันก็จะช่วยยืดอายุสีรถสีขาวของเราเนี่ยให้มันสวยงามอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคำแนะนำในการดูแลรักษารถสีขาวนะคะเพราะว่าแมวเป็นคนหนึ่งที่ไม่ล้างรถเลยค่ะ
แต่ใช้สีขาว
จะใช้สีขาวค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะ พี่จะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่ง จัดว่าเป็นพิมพ์นิยมเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็คนที่ชอบต้องบอกว่า detail ความสวยงามการออกแบบข้างใน น่าจะชอบสำหรับ
อืม
Honda City
อ๋อชอบเลยค่ะ
นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตามไปชมกันครับกับ
ค่ะ
Honda City ครับ
ตามไปชมค่ะ